ในปี สองพันสิบเก้า ยูนิเซฟ และองค์การอนามัยโลกได้ทำการเผยแพร่รายงานที่เปิดเผยว่า หนึ่งในสามของคนทั่วโลกไม่สามารถเข้าถึงน้ำดื่มที่ปลอดภัยได้ นักออกแบบและนักประดิษฐ์ทั่วโลกกำลังพยายามพัฒนาวิธีใหม่ในการเข้าถึงน้ำสะอาด โดยมีแนวคิดและสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า Helio Water ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติฝรั่งเศสที่ก่อตั้งโดยบริษัทที่มีชื่อว่า Marintech ซึ่งเป็นผู้ออกแบบและผู้ผลิตโดย Helio Water ประกอบด้วยลูกทรงกลมขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่บนโครงโลหะหรือโครงเหล็ก โดยจะมีแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ที่ฐานเพื่อจ่ายพลังงาน โดยบริษัทกล่าวว่าแต่ละโมดูลมีพื้นที่ขนาด หนึ่ง ตารางเมตร และ Helio Water สามารถผลิตน้ำได้ถึง สิบ ลิตรต่อวัน กระบวนการทำงานของ Helio Water โดยการใช้การระเหยและการควบแน่น น้ำทะเลจะถูกสูบเข้าไปในทรงกลม ซึ่งจะระเหยและควบแน่นไปยังพื้นผิวด้านในของโดมด้านบน น้ำดื่มสะอาดจะหยดลงสู่ก้นบ่อและสูบออกไป Helio Water ทำจากวัสดุรีไซเคิลที่ทนทานต่อสภาพอากาศที่เลวร้าย อุปกรณ์ทั้งหมดจะถูกจัดส่งในกล่องเพื่อให้ง่ายต่อการขนส่ง และยังสามารถติดตั้งและใช้งานได้ง่าย และมีความรวดเร็วอีกด้วย ทางมารินเทคคิดว่า Helio Water อาจจะเป็นทางที่ดีสำหรับการบรรเทาภัยพิบัติและค่ายผู้ลี้ภัย ซึ่งน้ำที่มีอยู่อาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับการบริโภคของมนุษย์ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ทางนาซ่าได้ทำการเผยแพร่ภาพถ่ายดาวอังคารที่ถ่ายได้จากบนยานอวกาศที่มีชื่อว่า Mars Reconnaissance Orbiter เมื่อวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นหลุมขนาดที่ใหญ่ที่เกิดขึ้นในหลุมอุกกาบาตยักษ์อีกทีที่ถูกเรียกว่า Aries Zero หลุม Aries Zero มีความกว้างทั้งหมด ห้าร้อย เมตร เกิดขึ้นภายในหลุมอุกกาบาตแอรีที่กว้างถึง สี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตร ที่ตั้งอยู่บนไซนัสเมริเดียนี หรือที่แปลว่า Middle Bay จุดที่อยู่กลางดาวอังคาร ได้รับการตั้งชื่อตามนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษ เซอร์จอร์จบิดเดลแอรีผู้สร้างกล้องโทรทัศน์ที่ Greenwich Royal Observatory หรือหอดูดาวแห่งกรีนิช ซึ่งพบหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่นี้เป็นครั้งแรก เดิมทีนักวิทยาศาสตร์พบหลุมยักษ์นี้ตั้งแต่เมื่อ สองร้อย ปีก่อนแล้ว แต่เทคโนโลยีในสมัยนั้นไม่สามารถถ่ายภาพออกมาได้ จนกระทั่งเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้ามากพอ และสามารถถ่ายภาพนี้ออกมาเผยให้เห็นหลุมแอรีซีโร่นั่นเอง โดยนับตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ พวกเขาได้กำหนดให้หลุมอุกกาบาตแอรีเป็นจุดกำหนดของเส้นเมริเดียนของดาวอังคาร เป็นเส้นลองจิจูดศูนย์องศาที่ตะวันออกและตะวันตกมาบรรจบกัน แต่ว่าเมื่อกล้องโทรทัศน์สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงจนเห็นแอรีซีโร่ นักวิทยาศาสตร์จึงเปลี่ยนจากเดิมที่จะใช้แอรีเป็นตัวกำหนดเส้นเมริเดียน ไปใช้เป็นหลุมแอรีซีโร่แทน โดยเนื่องจากมันมีขนาดที่เหมาะสมกว่า ความน่าสนใจอีกอย่างของหลุมแอรีซีโร่ คือภายในมีสันเขาแนวขวางเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงาม บางก็ว่ามันเหมือนลายนิ้วมือมนุษย์ โดยอบิเกล เฟแมน นักวิทยาศาสตร์ของนาซาได้กล่าวว่าสันเขาแนวขวางแบบนี้มักเกิดขึ้นในหลุมอุกกาบาตและหลุมอื่นๆที่เกิดขึ้นบนดาวอังคารเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับสันเขาแนวขวางเกิดขึ้นจากเนินทรายที่ปกคลุมด้วยฝุ่นที่น่าจะเป็นแร่เฮมาไทต์ซึ่งเป็นแร่ธาตุเหล็กออกไซด์ทำให้มีแนวโน้มจะสะท้อนแสงออกมาได้มากจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลุมเอเลซีโลถึงมีความโดดเด่นกว่าหลุมอื่นๆบนดาวนั่นเอง โชแจวอน ศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและเมืองจากมหาวิทยาลัย อุนซัน อุนซัน National Institute of Science and Technology เมืองอุนซัน ประเทศเกาหลีใต้ พัฒนาชักโครกที่แปลงอุจจาระของมนุษย์หรือปุ๋ยคอกธรรมชาติให้เป็นก๊าซมีเทนที่สามารถใช้เป็นพลังงานในอาคาร เตาแก๊ส กาน้ำร้อน และเซลล์เชื้อเพลิงแบบออกไซด์แข็ง Solid Oxide Fuel Cell พร้อมกับที่เมื่อใช้ห้องน้ำโถชักโครกก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเหรียญดิจิตอลใช้ซื้อของในแคมป์มหาวิทยาลัยได้ โดยการทำงานของโถชักโครกก็คือการใช้ระบบปั๊มสุญญากาศที่ใช้น้ำน้อยกว่าเดิมเมื่อเทียบกับโถชักโครกทั่วไป แล้วทำการส่งต่ออุจจาระไปยังถังใต้ดินธรรมชาติ เมื่อตกถึงถังแล้ว เชื้อจุลินทรีย์จะทำให้ของเสียแตกตัวเป็นมีเทน ซึ่งมันเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้ได้แหล่งหนึ่งสำหรับใช้เพื่อนานาประโยชน์ในรั้วมหาวิทยาลัย เพราะโถชักโครกเป็นที่เก็บกักอุจจาระจากร่างกายของมนุษย์ที่แต่ละคนจะได้ประมาณ ห้าร้อย กรัมในแต่ละวัน หนึ่งคนแปลงเป็นก๊าซมีเทนประมาณ ห้าสิบ ลิตร และนั่นคือพลังงานประมาณครึ่งหนึ่งของกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง มากพอที่จะเป็นพลังงานสำหรับขับรถยนต์ไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ไม่เพียงเท่านี้โชได้พัฒนาเหรียญดิจิตอลขึ้นมาในชื่อของ จีกู โดยการที่ใช้โถชักโครกหนึ่งครั้งจะสแกน คิว อาร์ Code และได้เหรียญดิจิตอล สิบ จีกู ต่อวัน ที่สามารถนำเหรียญเหล่านี้ไปซื้อของไม่ว่าจะเป็นกาแฟ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ผลไม้ และหนังสือภายในมหาวิทยาลัยได้อีกด้วย เมื่อปี สองพันสิบเก้า คู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง เจนและคอรีไฮเซน ตัดสินใจซื้อบ้านที่เป็นต้นแบบจากภาพยนตร์ และนวนิยายสยองขวัญเรื่อง The Conjuring ในราคาเกือบ สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว โดยบ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนเนื้อที่ แปดจุดห้า เอเคอร์ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ในรัฐโรดไอแลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา มันถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณช่วงปี คศหนึ่งเจ็ดสามหก กลายเป็นที่รู้จักจากภาพถ่ายทางอากาศเมื่อปี คศหนึ่งแปดสามหก เนื่องจากเป็นบ้านเดี่ยวที่ตั้งอยู่ใจกลางป่า รายล้อมด้วยต้นไม้สูงอย่างน่าประหลาดใจ และชวนขนหัวลุกไปในเวลาเดียวกัน โดยต่อมาบ้านหลังนี้เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังจากครอบครัวเพอร์ลอน ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อช่วงทศวรรษที่ หนึ่ นึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ โดยแอนเดีย โดยลูกสาวคนโตของบ้าน เขียนบันทึกเรื่องราวและประสบการณ์ต่างๆ ที่ครอบครัวเจอกับบ้านหลังนี้ ในบันทึกมีท่อนที่เล่าว่าน้องสาวของเธอถูกตบจากสิ่งที่มองไม่เห็น มีเคียวที่ลอยออกมาจากโรงนาและเกือบตัดหัวแม่ บางครั้งเห็นคนที่ทะลุหายเข้าไปในกำแพง โดยนวนิยายเรื่อง The Conjuring ถูกแต่งขึ้นจากบันทึกของแอนเดรียก่อนที่จะกลายมาเป็นภาพยนตร์ในปี สองพันสิบสาม ซึ่งตัวละครหลักในเรื่องก็คือบัตเชบา ผีแม่มดที่หลอกหลอนและทำร้ายครอบครัว ในเรื่องบัตเชบาเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่มีตัวตนอยู่จริง แต่ทว่าร่างของเธอถูกฝังอยู่ในสุสานไกลออกไป อย่างไรก็ตามหลังจากที่เจนและคอลีเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ พวกเขาก็ได้เล่าว่าบางวันจะเห็นเงาคนดำมาจ้องอยู่ที่หน้าประตูหน้าต่าง แต่เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นวิญญาณร้ายสิงบ้าน แต่น่าจะเป็นวิญญาณของทหารที่เสียชีวิตจากสงคราม King Philip War ระหว่างชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกัน และผู้อพยพชาวอังกฤษในปี หนึ่งหกเจ็ดห้า ถึง หนึ่งหกเจ็ดหก มากกว่า สำหรับจุดประสงค์ในการซื้อบ้านหลังนี้ นอกจากความหลงใหลในเรื่องลี้ลับ โดยทางคู่มองว่ามันสามารถเปลี่ยนบ้านหลังนี้เป็นธุรกิจได้ หลังจากการปรับปรุงซ่อมแซมเรียบร้อย พวกเขาได้เปิดให้ผู้ที่อยากรู้ประสบการณ์ชวนขนหัวลุก สามารถเข้ามานอนพักได้ ซึ่งนับตั้งแต่ที่ซื้อบ้านหลังนี้มา มันถูกจองเต็มตลอดทั้งปี ทุกปีรวมถึงในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย เจนและคอลีเตรียมที่จะขายบ้านหลังนี้ต่อ เพราะดูแลธุรกิจไม่ไหว ประกอบกับปัญหาสุขภาพ ซึ่งมีบริษัทเสนอซื้อในราคา สี่สิบ ล้านบาท และสุดท้ายพวกเขากล่าวว่ามันเป็นเพียงแค่ชื่อและคำบอกเล่าเท่านั้น หากเราไม่เคยรับรู้ประวัติ และไม่มี The Conjuring บ้านหลังนี้ก็เปรียบเสมือนบ้านพักตากอากาศ ที่แสนสงบท่ามกลางธรรมชาติเท่านั้นเอง ภาพถ่ายความละเอียดสูง ภาพหนึ่งถูกเรียกว่าเป็นภาพถ่าย ยู เอฟ โอ ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา มันถูกเผยแพร่สู่สาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยภาพถ่ายดังกล่าวถูกถ่ายเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วโดย เซอร์จิโอ โลไอซา ช่างภาพทางอากาศที่ทำงานให้กับรัฐบาลคอสตาริกา ในขณะที่ตัวเขาเองกำลังนั่งเครื่องบินข้ามป่าทึบแห่งหนึ่ง เขาใช้กล้องถ่ายภาพสร้างแผนที่ที่มีน้ำหนักมากถึง สี่สิบห้า กิโลกรัม เพื่อทำการสำรวจแผ่นดินคอสตาริกา ก่อนที่จะมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำใกล้กับภูเขาไฟอาเรนอล เซอร์จิโอได้ถ่ายภาพขาวดำความละเอียดสูงหลายภาพ ณ บริเวณทะเลสาบโคเต และป่าดงดิบโดยรอบที่ระดับความสูงกว่า สามพัน เมตร แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือ หนึ่งในภาพถ่ายของเขาสามารถมองเห็นจานบินที่ชัดเจนมากอยู่ใต้เครื่องบินของเขาเอง และที่น่าสนใจก็คือวัตถุที่บินได้ที่ไม่สามารถระบุได้ว่าคืออะไร ปรากฏขึ้นเพียงภาพเดียวจากภาพถ่ายทั้งหมดกว่า สามร้อย ภาพ ซึ่งเซอร์จิโอกดชัตเตอร์ภาพถ่ายเหล่านี้ทุกๆ ยี่สิบ วินาที ในขณะนั้นเองไม่มีลูกเรือคนไหนบนเครื่องบินสังเกตเห็นวัตถุลึกลับนี้เลยแม้แต่คนเดียว ลักษณะของจานบินลำดังกล่าวมีลักษณะเป็นทรงกลม และมียอดแหลมคล้ายลูกข่างกับหัว ซึ่งมันไม่ได้มีความแตกต่างจากจานบินที่เราเห็นในภาพยนตร์สักเท่าไหร่จากข้อมูลของ ยู เอ พี Media ระบุว่า เอสเตบัน คาลาซาน ผู้ที่คลั่งไคล้ ยู เอฟ โอ คือผู้ที่ได้รับสำเนาต้นฉบับของภาพนี้ต่อมาจากลุงของเขาเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งลุงของเขาเองได้รับมาจากสถาบัน National Geographic ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จากนั้นเอสเตบันก็ส่งภาพไปยังห้องปฏิบัติการภาพถ่ายในแคนซัสที่มีเครื่อง Tango Dome Scanner ซึ่งมันเป็นเครื่องที่ถูกใช้สำหรับการสแกนคุณภาพสูง ขณะที่ออสการ์เซลา นักวิจัย ยู เอฟ โอ ของคอสตาริกากล่าวว่ามันเป็นหนึ่งการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจที่สุดว่า ยู เอฟ โอ นั้นมีจริง ในความเป็นจริงแล้วภาพถ่ายดังกล่าวเคยถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์มาแล้ว แต่มันไม่เคยได้รับความสนใจจนกระทั่งเลสลีคีน เธอเป็นนักข่าวจากสำนักข่าว The New Yorker ได้นำภาพถ่ายดังกล่าวมาประกอบในบทความชื่อ เพนตากอนเริ่มให้ความสนใจ ยู เอฟ โอ อย่างจริงจังแล้วหรือยัง และเขาเรียกมันว่าภาพถ่าย ยู เอฟ โอ ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา เลสลีได้กล่าวว่ามีวัตถุรูปทรงแผ่นดิสก์นี้ และคุณเห็นแสงอาทิตย์ที่สะท้อนลงบนวัตถุทรงกลมนี้อย่างชัดเจน ซึ่งมีจุดเล็กๆอยู่ด้านบน และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มันคือภาพถ่ายของรัฐบาล มันอยู่ในการครอบครองของรัฐบาลคอสตาริกามาโดยตลอด ดังนั้นคุณจึงทราบได้ทันทีว่ามันคือของแท้ และมันไม่สามารถอธิบายได้เลย